หญิงญาหลังจากไปอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ ดังกว่าอยู่ที่ไทยหลายเท่าหญิงญาไปเป็นนักข่าวแดนประดิบแล้วล่ะค่ะ ห่างหายจากวงการไปสักพักแล้วล่ะค่ะสำหรับหญิงญาธนิตจินยาธนันชัยการหลังจากที่เธอเซ็นสัญญากับทางโมเดลลิ่งญี่ปุ่นเป็นเวลา 5 ปี สาวหญิงเองก็ย้ายไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นแบบเต็มตัวแล้วล่ะค่ะทำเอาแฟนๆที่ติดตามเธอมานานผ่านอินสตาแกรมและ Facebook ต้องบอกเลยนะคะว่าสไตล์ของเธอนั้นเปลี่ยนไปมากๆผิดกับอยู่ที่เมืองไทยเลยแหละค่ะ ไปอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยทำให้เธอดูเป็นที่รักที่ชอบของแฟนคลับทางญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก จากนั้นหลายคนเองนะคะก็ต้องตาโตค่ะ เมื่อเธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษเผยถึงความรู้สึกพิเศษเป็นครั้งแรกเมื่อเจอกันในวันนี้ และเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่จะบอกให้ทุกคนรู้ แถมเรียกอีกฝ่ายว่าบูบูอีกด้วยล่ะค่ะทันทีที่สาวหญิงโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นทั้งเพื่อนดาราต่างเข้ามาแซวแฟนคลับก็เข้ามาแซวกันเพียบเลยล่ะค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามและให้กำลังใจเธอกันต่อไปค่ะ